สวัสดีครับผมไร้นาม GAMEเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม LOL Wild Rift นะครับผม จะมาเล่นจะมาเล่นแชมเปี้ยน Fizz นะครับผม
Looks like I'm on a hot streak.
คลิป L อ่ะโดนแย่งเซต
โอ้
What the hell เฮ้ย ไอ้มะเร็ง
หายครับ
เอาวะเอาวะเซตหนุ่มเอาวะจังหวะนี้ อยากเรียนเลยนี่เป็น
คืออะไร
อันนั้นญี่ปุ่นหรือจีนเฮ้ย
ไม่รู้ โอเคเราเข้าเกมมาแล้ว
ผมอยากผมอยากเล่น แอล พี ซี อย่างไรเศร้าไม่ได้เล่นไม่มีคอม
วายวายวาย
เขาบูลลี่แย่
<laughs>
ที่นี่ดีฟอร์ชิ้นแรกเนาะแล้วก็เลือดใหญ่
อ่าฮะทีนี้ฟอร์สออกไปเคฟเลยก็ได้นะ ทีนี้
ขี้เกียจแล้วพี่
มึงขี้เกียจทุกอย่างไม่ได้นะเว้ย มึงต้องฟาร์มป่านะเว้ย
เฮ้ยป่าผมไม่ขี้เกียจฟาร์มฟาร์มเรื่อยๆอืมไม่มีอะไรทำนะเฮ้ยฟาร์มไปเรื่อยแล้วเนี่ยพี่มันหน่วงพี่
ฮะ
เซิร์ฟเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เซิร์ฟหรอกกูว่าเน็ตมึงหน่วง
ใช่เหรอพี่
ใช่สิ
หูฟังคุณภาพจริงเลยปวดคอไม่ได้เกี่ยวกับหูฟังนี่คือปวดคอ
สวย first blood
เก็บเต่าแป๊บเต่าเกิดยังเนี่ย
อ่ายังไม่เกิด
แปลว่าไอ้นี่มันเริ่มเลนเนี่ย
ใช่ มันเริ่มเลท
แต่มันไม่เอาหินถ้างั้นขอหินแล้วกัน
มันจะไปเวทล่างนะ เอ้ย มันจะไปแกงล่างนะ
ใช่พี่ผมเก็บหินมาก่อนเอาคุ้มแล้วนะเนี่ยแต่เซ็ตก็รู้หน้าที่ดีเนาะเขาอยู่เรียนนั้นไม่ได้เขาก็มาในนี้เวทแม่งเลยเวทก้อนหินปักวอร์ดให้ไอ้นี่ด้วยแม่งมันไม่ปักวอร์ดเดี๋ยวผมเก็บเต่าด้วยเพราะรีบเกิดก่อนมังกร
ยาโอะยาโอะเราเล่นไม่เป็น เอ้ยยาโอะฝั่งเขาเล่นไม่เป็น
งั้นพี่ก็สบายเลยเอาดิ
เออใช่สบายมากเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเวทกบเหรอ อะไรวะ หรือเปล่า
เราเก็บกบแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมันไม่ได้เวทกบ เมื่อกี้มันโทษโทษลืมลืมจำผิดจำผิด
อ๋อดูดีดูดีดูดีต้องกล้องใจเย็นนะ
คนเราผิดพลาดกันได้ แต่ผมรู้คือผมไปเวทหินมาแล้ว
เออเวทหินมาแล้วไปเอาแดงด้วยเนี่ย
อืม เดินฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน เกมยังนิ่งๆอยู่ ผมไม่อยากจะเดินอะไรแบบมันล้ำและดูแล้ว เลนล่างก็น่าจะอยู่ดีมีสุข เลนบนก็อยู่ดีมีสุขเลนกลางก็ อยู่ดีมีสุข งั้นผมก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วฟาร์มไปเรื่อยดีกว่า เนี่ยเลนบนเลนล่างชนะหมดอะไร
ก็เอาเลย
แต่งั้นผมก็ฟาร์มเรื่อยๆแล้วกันซีก็ไล่
นั่น จันหน้า
support โอ้ support เหลือแค่นี้ น่าจะได้แหละ
อือหือ
ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวไปขโมย buff ฟ้าศัตรูถ้ามันยังไม่เอาฟ้า แต่ดูแล้วมันน่าจะเอาไปแล้ว ถ้าป่าผมข้าเล่นเก่งนี่แบบบอกเลยว่าสูสีอ่ะ สนุกเลยเจอ ทำไมมันสมัยใส่ป่าไม่ได้พี่ใส่แบบสัตว์เล็กๆอ่ะ
ไม่รู้สิ
Wow!
ถามไลออดดูสิ
โคตรเหนื่อย
ถามไลออดดูสิ เผื่อไลออดเขาจะรู้เผื่อไลออดเขาจะรู้
เฮ้ยไลออด เนี่ยอ๋อมันเก็บมันเก็บนี่ไปแล้วแต่มันไม่เก็บเต่า เฮ้ยแต่มันไม่เก็บกบตัวเองถ้างั้นขอกบเองแล้วกันนะเฮ้ย บูเกิดแล้วถ้างั้นเก็บบูไปด้วยเอาเก็บหมด
สวย
เวท เวทหมด ป่ามันต้องเกิดแล้วจริง
โอ้ดูดิ
เอ้ยป่าแก๊งบนนะงั้นเราเวทหมาด้วย
อืมเอาเลยเอาเลยเอาเลย อืม
เก็บหมด ไม่ไม่ให้เหลือ เฮ้ยจะนะเฮ้ย เย็นนะนี่หนุ่มเย็นๆนะหนุ่ม หลบพายุโอ้โหหลบสายสืบ ตอนนี้ป่าตังน้อยจัดเลย เก็บหมด ฟาร์มอย่างเดียว ยังไม่ได้แก๊ง ก็ไม่มีอะไรให้แก๊ง ทีมก็ชนะหมดทุกเลน
การเล่นมาทำอะไรนะเอาเลยเอาเลยเอาเลยสักหน่อยสักหน่อย ป่าเราสักหน่อย
ปึ้ง เข้าไม่ได้ดึกไป ผมกลับไปฟาร์มแล้ว อยู่ต่อไม่คุ้มเลย
พี่กลับไปซื้อของละกินทุกมื้อมากินตัวกลางอ่ะ
แป๊บนึงพี่ตีเลสอยู่ อ่ะจริงสถานการณ์บ้านเมืองไม่น่าเป็นห่วงเลย ตอนนี้คือฟาร์มเรื่อยๆเลยฟาร์มจนแบบเทพทูก็ได้เอาแบบฟาร์มป่าป่าตรงข้ามไม่ได้ฟาร์มเลย
เนี่ย เอาจริงหน่อยเลย มันไม่ได้ปักบอร์ดไว้ นะยีเข้าแล้วนะ
โอ้โหป่าอยู่
เอาเร็วเร็วเราสู้ได้เราสู้ได้
ได้เว้ยจะได้เหรอ
เออมึงเชื่อพี่มึงเข้าไปเอาโดดจริงเลย
เออคู่
ก็แค่นั้นแหละ
ไม่ใช่นี่ มีแย่งเซตกูจะแล้ว
ใครแย่งเสร็จไม่มี
ไอเนี่ยแย่งเซตผมเศร้า ปึ้ง เก็บลีฟเก็บลีฟปรึงปรึง ปรึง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  ปรึงปรึงปรึง ป่าตังป่าตังสี่พันคืออะไร
สักหน่อยเร็วสักหน่อย แล้วโดนล็อกสองด้วย
เฮ้ยโดนโดนล็อก
โดนล็อกขาโดนล็อกขาสองเลย
โดนล็อก จบแล้ว จบแล้วเอามังกรดีกว่า ชีวิตมันเศร้าเอามังกรดีกว่า
เอาเลยเหรอ
ใช่พี่
กล้องเอาเลยเหรอ
เลือดผมน่าจะพออยู่ ใช่ดิพี่ น่าจะได้มั้ง
มังด้วย
เนี่ยก็ได้
ไอ้ยิดเค
ก็มังกรอยู่ชิวๆไป เฮ้ยเลือดไม่มีเฮ้ย เดี๋ยวขอไปเก็บให้ที่พูดก่อน
เฮ้ยเลนล่างน่าสน ให้คีป
มึงถอยเลยเพื่อนไปคุมเลนตัวเองซะเถอะ มันมีเลนไหนสถานการณ์น่าเป็นห่วงแล้วก็ฟาร์มของเราไป นี่ชีวิตที่ป่าต้องการนะพี่ ฟาร์มอย่างเดียวไม่ต้องทำหาอะไรเลย จบแล้วร้านไม่ทัน เดี๋ยว มันยังไม่กลับบ้านเลยพี่เอ้ยผมยังไม่กลับบ้านเลยผมยังใช้ดาบอันเดียว ฟาร์มจนได้ของจนได้เหลือตังค์ห้าพันแล้วเนี่ย ไม่ได้ซื้ออะไรแล้ว
เออเอาหน้า
มันใช้ sidestep แบบใน พี ซี ไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช้ไม่ได้
อ้าวชนะเฉย
จีจีครับผม
คลิปนี้ไม่น่าเอาลงเลยพี่เร็วไปจริงแปดนาที
เอาลงไม่เราเราทำหลายเกมไง
อ๋อ
Why would you dare me to do it again? Come get your spoiler up ahead. We're taking over.